เอาถัดไปนะครับก็วนเวียนอยู่ในเรื่องหนี้แต่เป็นการดำเนินการแก้ไขเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งออกมาแล้วนะตั้งแต่ช่วงต้นปีเนาะว่าปี 56เนี่ยเป็นปีแห่งการ
ครับ อืม
แก้หนี้ภาคครัวเรือน
ครับ
ก็มีหลายภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากหนี้ภาคครัวเรือน
ครับ
นะครับแล้วก็มีการวางมาตรการหลายมาตรการซึ่งล่าสุดทางคณะกรรมการก็มีการสรุปเป็น4หัวข้อหลักๆด้วยกัน
อืม
ในความคืบหน้านะครับในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน ข้อที่1ประเด็นที่1เลยนะครับคือการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องยาวเป็นซีรีส์เลยนะฮะเรื่องนี้ก็
ครับ หนังชีวิตหนังชีวิตครับ
หนังชีวิต นะฮะซึ่งโดยสรุปนะครับกยศ.มีการให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาไปเนี่ยประมาณ 6.15 ล้านราย
ครับ
วงเงินก็ประมาณ 6.75 แสนล้านบาท
อืม
แล้วก็มีการออกมาตรการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาหนี้สิน ผู้ที่กู้ยืมนะครับซึ่งมีหลายรูปแบบนะแต่ว่าที่ผ่านมาที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มีปรับดอกเบี้ยให้ร้อยละ 100เลยนะ
โอ้โฮ
เคสแรก
อาคือช่วยเต็มที่เลย
แต่ ใช่แต่มีอยู่ที่ชำระไปเนี่ยประมาณ 50,000 กว่ารายเกือบ 60,000
คือลดเบี้ยปรับลดเบี้ยปรับ
ใช่ใช่ใช่แล้วในขณะเดียวกันก็มี ลดดอกเบี้ยปรับอีก ร้อยละ 80
อืม
นะกรณีแต่หมายความว่าที่ลดให้100ก็คือว่าต้องชำระปิดยอดเลยนะ
ครบถ้วนเลยทีเดียวเลย
ครบถ้วนทีเดียวเลยนะฮะไม่มีเบี้ยปรับไม่มีอะไรเลย
อาครับ ครับ
ส่วน คนที่ปรับมาเหลือร้อยละ 80เนี่ยคือถ้าชำระหนี้ได้ทันงวดเขาก็ลดให้
อืม อืมครับ
นะครับ แล้วก็ถือว่าตรงนี้ก็จะทำให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับถัดไปประเด็นที่2ครับที่เป็นความคืบหน้าก็คือในเรื่องของการไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้
อืม
ตรงนี้ก็เป็นวาระของประเทศด้วยนะครับแล้วก็จะเน้นสถาบันการเงินของรัฐ
ครับ อืม
แล้วก็วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม SME นี่แหละแล้วว่าแล้วก็จะมีสำนักงานกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับตรงนี้ก็มีการจัดโครงการพักชำระหนี้ของกองทุนซึ่ง
ครับ
ก็มีสมัครเข้าไปเนี่ยคือตามความสมัครใจของกองทุนนะไม่ได้มีการบังคับ
ครับ
ก็ถือว่ามองเห็นแล้วว่าทางนี้โอเคมันแก้ไขได้นะฮะกองทุนก็เลยเข้าร่วมนะฮะ
อืม ครับ
มีประมาณ400กว่ากองทุนครับ แล้วก็ในระดับต่อไปเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะจับมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ธนาคารพาณิชย์
ครับ
จัดโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชน
อืม
ซึ่งตรงนี้หมอหนี้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาทางเว็บไซต์ด้วยนะครับแล้วก็แชทบอททางไลน์เพื่อให้คำปรึกษากับผู้ที่เป็นหนี้
ครับ ครับ
ก็คือเราไม่ต้องเดินทางไปสามารถคือไม่ต้องเปิดเผยตัวตนก็ได้
ครับ
สามารถแชทบอทนะฮะหรือว่าสอบถามผ่านทางเว็บไซต์
อืม
ของธนาคารได้
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะดำเนินการให้เป็นรายๆไป
ครับ
ประเด็นที่3ครับแก้ปัญหาเรื่องหนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์
อืม ครับ
กระทรวงยุติธรรมก็จัดมหกรรมใหญ่เลยนะฮะไกล่เกลี่ยช่วยเหลือลูกหนี้ปรับโครงสร้างหนี้และพักชำระหนี้ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง หารือร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะกำหนดแนวทางของสินเชื่อ
ครับ
เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันไอ้เรื่อง
ไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยนะ
ไฟแนนซ์เนี่ยใช่
ครับ อีกในส่วนของพี่น้องข้าราชการนะครับโดยเฉพาะข้าราชการครูและข้าราชการตำรวจ
เออ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้ดำเนินการประสานงานในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สวัสดิการนะครับโดยตัดเงินเดือนให้เป็นสวัสดิการที่แท้จริงโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไม่น้อยกว่า10แห่งได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงเหลือไม่เกิน5%และขยายผลการแก้ไขหนี้ครูผ่านสหกรณ์ต้นแบบนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้สินแล้วหลายพันรายนะครับซึ่งภาพรวมการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบนั้นก็มีการจับกุมเจ้าหนี้นอกระบบที่ทำผิดกฎหมายตั้งแต่เดือนตุลา59นะสถิติจนถึงเดือนธันวา64เนี่ยโดนจับไปแล้ว
อืม โอ้โห อืม ใช่ ครับ
10,000 รายโดยประมาณนะครับและกระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสินเชื่อในระบบให้กับพี่น้องประชาชนที่เคยเป็นหนี้นอกระบบนะครับรวมถึง
อื ม ครับ
ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สินให้มีแหล่งเงินทุนที่ถูกต้องตามกฎหมายถูกกฎหมายดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ช่วยเอื้อประโยชน์ในการผ่อนชำระหนี้ได้ตามรอบท่านก็จะไม่ต้องโดนดอกโหด
อืม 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 ครับ
หรือว่าจะไม่ต้องโดน ยึดบ้านที่ดินหรือว่ารถยนต์ต่างๆเนี่ยภาครัฐก็จะเข้ามาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็ประนอมหนี้ให้กับท่านหากว่าท่านเป็นหนี้ในระบบนะมันก็จะเซฟกับท่านมากกว่า
อืม ครับ ใช่ใช่เนี่ย
คือยังไงถ้าเกิดติดขัดเรื่องนี้ท่านปรึกษาเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ดีกว่าไปกู้นอกระบบ